สวัสดีครับสำหรับวันนี้ ตัว Python พื้นฐาน ของเราจะมาดูตัวที่ 3 นะครับ ก็คือ Token Token คืออะไรเนาะก็บางทีเราเคยเจอ แบบ Token Key หรืออะไร มันก็คือเป็นเหมือนรหัสอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะในการเข้าถึงอะไรสักอย่าง แต่ใน Python เนี่ย Token ของ Python ก็คือ ส่วนประกอบ จริงๆมันอาจจะ อันนี้คือแปลแบบ เขาเรียกอะไรอะ เป็นภาษามนุษย์ <laughs> ภาษาไทยที่ให้เราเข้าใจง่ายขึ้นนะ โทเก้นของ Python เนาะ ตัวเนี้ย มันก็คือ ส่วนประกอบ ของพื้นฐาน ส่วนประกอบพื้นฐาน ของ source code ของเรานั่นเอง source E code source code <laughs> อ่านให้ออกแล้วกันเนาะ ก็คือส่วนประกอบพื้นฐานของ source code นั่นเองคือ Python key จะมีอยู่ด้วยกันบางตำราก็ว่ามี 4 บางตำราก็ว่ามี 5 แต่ไม่ว่าจะ 4 หรือ 5 จะมีอยู่ 4 ตัวหลักนี้ที่เหมือนกันก็คือตัวแรก keyword พิมพ์ติดกันไปเลยแล้วกัน ตัวที่ 2 ก็คือ identifier ซึ่ง อาจจะดู เอ๊ะ identifier คืออะไร แต่ถ้าเขียนว่า variable ก็จะร้องอ๋อ ก็คือตัวแปรนั่นเอง แล้วก็ operator แล้วก็ delimiter ก็คือจะมีอยู่ 4 อันหลักๆ ส่วนอันที่ 5 เนี่ย อันนี้ก็คือ บางตำราเขาว่ามี 5 อย่าง อันที่ 5 คือ literal ก็คือข้อมูลนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูแต่ละตัวแล้วแหละ มันคืออะไรเนาะ แต่ละอันนะครับ อันแรก keyword keyword ก็คือ มันเป็นคำ เหมือนคำเฉพาะอะ คำเฉพาะ หรือคำสั่งอะไรเงี้ย คำสั่งของ Python อะ ก็คือคำพวกนี้มันเป็นคำสั่งของ ที่จะใช้ในภาษาเนี้ย เราก็จะมีคำสั่งมี and del from none true as elif continue def for lambda return except อะไรพวกนี้ อันนี้รวมทั้งหมดเนี้ยเขาเรียกว่า keyword ก็คืออาจจะเป็นคำสั่งหรือเป็นคำที่มีความหมายใช้เฉพาะใน การเขียนโค้ดของเรา from global if อะไรเงี้ย ซึ่งพวกนี้เราจะรวมคำเหล่านี้ทั้งหมด อันนี้คือทั้งหมดแล้วเนาะ ว่า keywords ใช่ไหมมี class มีอะไร มี import ด้วยไหม import โอเค นึกว่าจะมาไม่ครบ <laughs> โอเคเนาะ เพราะนั้น อันนี้คือ keywords นะ เหมือน การเขียนโปรแกรมก็ต้องมีการใส่คำสั่งเนาะคำสั่งจะมีก็ ประมาณนี้ก่อน มันก็ไม่เชิงว่าคำสั่ง คำสั่งก็ได้ <laughs> ก็น่าจะเป็นความหมายที่ใกล้เคียงที่สุดในคำของ keyword แล้วเนาะ ทีนี้มาดูคำต่อมานะครับ ก็คือ identifier หรือ variable มันก็คือคำอะไรก็ได้ มันเป็นคำที่เอาไว้ใช้เฉพาะเจาะจง เวลาเขียนตัวแปรเราก็ต้องมีการเรียกอะไรสักอย่างหนึ่ง เหมือนเราเห็นคนเราก็ต้องเรียกชื่อคนนั้นคนนี้ เราถึงจะระบุได้ว่า เราต้องการสื่อถึงใครถึงอะไรเนาะ เพราะฉะนั้นเขียนโปรแกรมก็เหมือนกันก็ต้องมีการระบุเหมือนกันนะครับ ก็โดยชื่อที่เราจะตั้งเนี่ย ชื่อของตัวแปรเนี่ย ชื่อตัวแปร ที่เราจะใช้เนี่ย มันจะมีเงื่อนไขว่าต้อง ไม่ใช่ เขาเรียกอะไร ตัวอักษรพิเศษ อักษรพิเศษเช่นอะไร ก็เช่นพวกเครื่องหมายแอด เครื่องหมายตกใจ เครื่องหมาย sharp หรืออะไรประมาณเนี้ย ที่มันไม่ใช่ตัว เขาเรียกอะไรนะ ตัวพยัญชนะภาษาอังกฤษอะ พวกนั้นคืออักษรพิเศษ ไม่ใช่ตัวเลข ไม่ใช่อะไร มี ไม่ใช่เครื่องหมายจุดหรืออะไรแบบเนี้ย ต่อมา อย่างที่สองก็คือต้องไม่ใช่ keyword ต้องไม่ใช่ keyword ก็คือชื่อตัวแปรจะเป็น keyword ไม่ได้ ถ้าเป็น keyword มันก็จะไปซ้ำกับคำสั่งเนาะ พอตัวแปรตัวตีความหมายของภาษา Python มาเจอ คำว่า int ปุ๊บ มันก็จะเข้าไปใน loop ของคำสั่งของเขาเลย เพราะนั้นถ้าเราไปใส่ชื่อตัวแปร แล้วพอจะเข้า loop คำสั่งแต่ปรากฏว่า มันผิดโครงสร้างไวยากรณ์เขาอะ มันก็จะฟ้องเลยว่า invalid syntax หรืออะไรประมาณเนี้ย ก็คือ มันไม่ใช่ syntax ผิด ต่อมา อย่างที่3ห้ามขึ้นต้นด้วยตัวเลข ก็คือในตัวแปรเนี่ย เราจะอาจจะเขียนตัวแปรว่าเป็น a1 a2 อะไรเงี้ยได้หมด แต่ถ้าเป็นขึ้นต้นด้วยว่า 2a 1a อะไรเงี้ย พวกนี้ทำไม่ได้นะครับ ห้ามขึ้นต้นด้วยตัวเลข ตัวแปรในภาษา Python นะ ห้ามใช้ตัวเลขขึ้นต้น แล้วก็มีอะไรอีกนะ มีอันที่ใช้ได้ก็คือ ตัวพิมพ์ใหญ่ พิมพ์เล็ก อักษรพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก ถือว่าต่างกันนะครับ อย่างเช่นถ้า b เท่ากับอะไรสักอย่างหนึ่ง b พิมพ์ใหญ่เท่ากับอะไรสักอย่างหนึ่ง มันจะคนละอย่างกันนะ b ไม่เท่ากับ b อ่ะ <laughs> มันไม่เหมือนกัน ตัว Python จะตีความว่าไม่เหมือนกัน อะไรอีกอ่ะลองมาดูแล้วกันว่า เดี๋ยวจะลองเขียนให้ดูว่า ไม่ใช่ตัวอักษรพิเศษ มันจะฟ้องว่าอะไรหรือไม่ใช่ถ้าเป็น keyword เป็นอะไรพวกเนี้ย ใน3อย่างข้างบนเนี้ย เราจะรู้ได้ไงว่าเราผิดที่ใครผิดที่ตัวแปรเหรอ หรือผิดที่อะไรเวลาเราเขียนโค้ดเนาะ ก็เปิดจะใช้ตัวไหนก็ได้นะ Python หรือ Pythonista ก็ได้แต่ผมชอบ Python เนาะ ก็ Python ไฟล์เปิดไฟล์มาสักอันหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวจะลองเขียนโค้ด ก็คือถ้าตั้งชื่อตัวแปรว่าเครื่องหมาย at เท่ากับ 1 อย่างเงี้ย ปึ๊บ จะเห็นไหมว่ามันขึ้นว่า invalid syntax เนาะแต่ถ้าเราเขียนว่า b เท่ากับ 1 มันก็จะ ไม่ขึ้นไม่ฟ้อง error เนาะ ถ้าเป็น b ใหญ่เท่ากับ 2เดี๋ยวเราจะดูว่าถ้าค่า b เล็ก มันก็ได้ 1 เนาะถ้าค่า b ใหญ่ก็ได้ 2 นั่นเอง เนาะก็คือคนละตัวกัน เพราะนั้นถ้ามันขึ้น invalid syntax นี่ก็คือ เขียนผิด <laughs> แต่ถ้าบางทีเรามาถึงแล้วเราเขียน c แล้วเราลืมให้เท่ากับอะไรมันก็จะ ขึ้นแค่ว่า not defined เนาะ แต่ถ้าเป็นเครื่องหมายตกใจมาก็ invalid syntax แค่นั้นเองถ้าตั้งชื่อตัวแปรใช้ได้ก็คือจะเป็น is not defined อย่างถ้าขึ้นต้นด้วยตัวเลข 12b มันก็จะขึ้น invalid syntax แต่ถ้าเป็น b 12มันจะขึ้นว่า not defined เพราะเรายังไม่ได้กำหนดค่า เพราะนั้นก็เป็น b 12เท่ากับ อะไรก็ได้เท่ากับ 4 ก็ได้ มันก็จะไม่ฟ้อง error แล้ว เราลองพิมพ์ดูค่าได้ 4 เนาะ โอเค กลับไปดูต่อที่ การ <laughs> อันนี้ก็เมื่อกี้ก็บอกไปหมดแล้วไปลองเทสกันหมดแล้วเนาะว่ามันเป็นประมาณนี้แหละตัวแปร ไม่ยากไม่ยาก ต่อมา operator operator คือตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์ด้วย แล้วก็ดำเนินส่วนใหญ่ก็ตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์แหละ ก็คือบวกลบคูณหารเปอร์เซ็นต์อะไร แต่ว่าแค่ว่ามีสัญลักษณ์แปลกๆ แต่ความหมายก็คือใช้ในทางคณิตศาสตร์ หรือใช้ในการเปรียบเทียบ อะไรพวกนี้มากกว่าน้อยกว่า เครื่องหมายและเครื่องหมายอะไรพวกนี้ อันนี้ก็ชื่อเรียกเป็นภาษาอังกฤษของเขาเนาะ แต่ละตัวแต่ละตัวก็ตอนนี้ยังไม่ต้องตกใจ ให้รู้ว่าใน Token หรือในพื้นฐาน source code เราเนี่ย มันจะมีโอเปอเรเตอร์มาเกี่ยวข้องด้วยนะ อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเอาไว้บทต่อไปค่อยมาดูกันเนาะ ตัวที่ delimiter เออ delimiter ยังไม่ได้กล่าวเลย <laughs> ข้ามไปตัวหนึ่ง เอา literal ก่อนก็ได้เนาะ literal ก็คือข้อมูลตัวอักษร ไม่ใช่ข้อมูลตัวอักษร ข้อมูลที่เก็บในตัวแปร ยกตัวอย่างเช่น เมื่อกี้อาจจะเป็น a เท่ากับ 1 อย่างเงี้ย ข้ออันนี้เขาก็เรียกว่า integer เนาะ integer literal อย่างเงี้ย ก็คือข้อมูลที่เป็นตัวเลข แต่ถ้าเป็น b เท่ากับ 1.11 อย่างเงี้ย เป็นทศนิยม เขาจะเรียกว่าเป็นข้อมูลแบบทศนิยม หรือ floating literal อาจจะเป็น c เท่ากับ q ตัวเดียว ก็เป็น character literal แต่ถ้าดูในโปรแกรมมันอาจจะขึ้นมาเหมือนกันหมดเลย ว่าเป็น string literal c d r d สมมติเป็น hello มีมากกว่า 1 ตัวอักษรเนี่ย มันก็จะคือ string อยู่แล้ว เป็นข้อความเนาะ literal แต่ถ้าไปดูในโปรแกรมมันก็อาจจะเป็น มันก็จะขึ้นเหมารวมเลยว่า q เนี่ยก็คือ string ออกมาเลย hello ก็คือ string 1.1 ก็คือ float 1 ก็คือ int แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันใช่เหรอ ไอ้พวกนี้มันใช่เหรอ ก็เราลองเขียนตรวจสอบดู ก็พิมพ์ไปเลยว่า type ตอนแรกบอกว่า 1 เนาะ เป็นใคร enter เข้าไปเห็นไหม class int ก็คือ integer literal นั่นเอง ยังมีใครอีกนะ ทศนิยมเนาะ 1.11 ก็เป็น float เนาะ แล้วมีใคร q เนาะ พิมพ์ใหญ่ ใส่เครื่องหมายคำพูดด้วย มันก็จะขึ้นมาเป็น จริงๆมันเป็น character แต่ถ้าตัวโปรแกรมมันจะเหมาเหมือนกันหมดอะว่าเป็น string หรืออาจจะเป็นคำ hello 1ขีด2ขีดได้เหมือนกันหมดนะไอ้ฟันเครื่องหมายฟันหนูเครื่องหมายอะไรอะ ก็คือ string เนาะ มันก็จะประมาณนี้ทีนี้ delimiter อ่ะ อันสุดท้าย เอา delimiter ก็คือกลุ่มพวกนี้นะครับก็คือพวก วงเล็บปีกาสี่เหลี่ยมปีกาอะไรพวกนี้ คอมมาโคลอน จุด เครื่องหมายขีดข้อความเท่ากับอะไรพวกนี้ semicolon บวกเท่ากับก็ตามนี้เลยเขาเรียกว่า delimiter ก็คือ มันเราต้องเห็นอยู่แล้วแหละในการเขียนโค้ดอะต้องผ่านตามาบ้างอย่างน้อยต้องเห็นอะวงเล็บ <laughs> ต้องเคยได้เห็น ถ้าเราเขียนโปรแกรมเนาะ อ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน Token ก็แค่เอามา เกริ่นเฉยๆว่าในตัวพื้นฐาน source code จะมีอะไรบ้างที่ปะปนอยู่ใน source code ที่เราเขียนโปรแกรมเนาะ ก็จะมีพวกนี้แหละที่เอาคำพวกนี้แหละมาเรียงต่อกันได้โปรแกรมขึ้นมา วันนี้ก็แค่นี้นะครับโอเคครับขอบคุณครับ